โอเค ขั้นตอนแรกนะ เราต้องเตรียมโมเดลก่อนนะครับผมนะ ก็เราจะแยกชิ้นนะ แยกชิ้น สำหรับ เขาเรียกอะไร แยกโหมดนะ แยกโหมดนะฮะ ก็จะมีตัวรถนะที่เราต้องแยกนะ มีตัวรถนะฮะที่มันเป็นโครงติดกันเลยนะ แล้วก็มีล้อ แล้วก็ชิ้นส่วนที่มันจะมีการขยับเนี่ย ต้องแยกออกนะฮะ โอเค อันดับแรกเราก็ จะ ปิดล้อไปก่อนนะ โดยการกดคลิกที่ชิ้นงานแล้วก็กดตัว H นะฮะ ดูคีย์นี้ตามไปเลย ซ่อนไปก่อนนะ ในส่วนของล้อนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของที่มันจะมีการหมุนการขยับนะฮะ ชิ้นงานนี้ต้องติดกันนะฮะ อันนี้ถือว่า เขียนแยกมานะฮะ เรามาดูการทำให้มันติดกันนะ ก็คือการกดชิปนะฮะ แล้วก็กดชิปค้างไว้เลือกชิ้นงานนะฮะ สมมติว่าชิ้นนี้มันจะต้องหมุนออกมาด้านข้างนี้เนาะ ก็ เลือก ชิ้นที่มันติดกันนะฮะทั้งหมดเลย น่าจะเป็นแค่จุดนี้นะฮะ แล้วกด คลิกขวานะ แล้วก็จอยนะ อันนี้ก็คือ ตัวอย่างนะฮะ 1ชิ้นนะฮะ มันต้องติดกันแบบนี้นะ แล้วก็หลังจากนั้นนะ เราต้องสร้าง origin ให้มันนะฮะ ชิ้นนี้ด้วยเหรอ น่าจะเป็นชิ้นนี้ด้วยนะฮะ ก็เอาไปให้หมด นี่ เราลองยกดู นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็เราต้องสร้างจุด origin ที่มันจะหมุนแบบ ตามจริงเลยนะ มันจะก็จุดหมุนจะอยู่ตรงนี้นะ ก็กด edit mode นะฮะ แล้วก็ เลือกจุดตรงนี้ แล้วก็คุม อันนี้กดเลข3ดูด้านข้างนะฮะ คุมตรงที่ เราเปิดโหมดให้มันโปร่งใสก่อนนะฮะ ครอบตรงนี้เลย ก็ตอนนี้มันจะโชว์ตรงนี้แล้วก็กด Shift S นะ แล้วก็เลือก cursor นะตัวล่างนี่นะฮะ น่าจะกดค้างนะ ต้องกดค้าง Shift แล้วก็ S นะ กดค้างแล้วก็เลื่อนเมาส์มานะ คลิกด้านล่างนี้แล้วก็ cursor มันก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ นี่เขาเรียกว่า cursor นะ คือจุดหมุนนั่นเอง จากนั้นนะฮะก็ สังเกตว่านี้ยังจุดหมุนมันยังไม่มานะมันอยู่ด้านล่างนะเราลองกดตัว R Z นะฮะนี่คือจุดหมุนของมันนะอันนี้ก็จะเพี้ยนไปนะเราก็ต้องการย้ายนะจุดหมุนตรงนี้ให้มันอยู่ตรง cursor ที่มันถูกต้องนะฮะ ก็คลิกที่ชิ้นงานแล้วมาตรงนี้ Object นะแล้วก็ Set Origin นะฮะมาที่ตรงนี้เลย Origin Cursor นะฮะ นี่สังเกตว่ามันก็จะย้ายมานี่แหละ เดี๋ยวลองกดตัว R แล้วก็ Z ดูหมุนดูนะฮะนี่ก็จะหมุนตามที่เราต้องการแล้วนะ โอเค เดี๋ยวจะทำตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะฮะก็ด้านล่างนี้ นี่ก็จะเป็นเปิดมาฝั่งนี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะฮะ จำไม่ค่อยได้แล้ว อ่ะโอเคเราทำแค่ตัวเดียวแล้วกันนะฮะก็ตรงไหนที่เป็นจุดหมุนก็ทำตามแบบนี้หมดเลยนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคเราก็ กด S ซ่อนไปก่อนนะฮะอันนี้ที่มันไม่เกี่ยวกับ ตัวรถนะ ชิ้นงานนี่โหแยกกันหมดเลยนะฮะ เอาเป็นว่าผมทำคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ไฟ ก็ในส่วนพุเล่ที่ต้องการให้มันหมุนนะ เดี๋ยว อันนี้น่าจะไม่ต้องหมุนนะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้งาน อ๋อมีด้านบนนี้นิดนึงนะฮะอันนี้ก็ ตอนนี้ถ้ามันเอาจุดหมุนที่มันจริงๆเลยนะฮะมันก็จะอยู่ตรงนี้ นี่อ่ะกดแท็บไป เลือกสัก2จุดนะบนล่างนะฮะมันก็จะได้อยู่ตรงกลางพอดีนะแล้วก็เหมือนเดิมฮะ Shift S Cursor ฮะ ก็กดแท็บ ออกจาก Edit Mode นะฮะกดคีย์ลัดเลยกดแท็บนะ แล้วก็ Object Set to Origin Cursor ฮะ ไอตัวนี้มันต้องหมุน แบบนี้นะเดี๋ยวนะ ไม่ใช่เว้ย ตัวนี้มันจะทำแบบไหนวะ rotation เอาวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อันนี้กดดูด้านหลังนะฮะ Control แล้วก็เลข1นะ เป็นการดูด้านหลังถ้าเรากดเลข1ธรรมดามันจะเป็นหมุนมาด้านหน้านะ อ่ะดูด้านหลังแล้วก็ ตัว cursor ตรงนี้มันต้องตรงแบบนี้นะเวลาหมุนเนี่ยสมมติว่าแกนนี้เป็นสีเขียวนะต้องตรงแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราต้องตอนเราปั้นนะเราต้องแบบ เราน่าจะปั้นเป็นรูปน่าจะปั้นหน้าตรงมาก่อนนะเนี่ย คิดว่านะ เอาแผ่นนี้ติดไปด้วยนะฮะ จอยไปเลย นี่ด้วย โอเค Ctrl Z กด Ctrl numpad 1นะฮะแล้วก็หมุนเรากด R นะหมุน ชิ้นงานให้แบบว่ามันตรงก่อนนะ อ่ะ แล้วก็ transform นะ เดี๋ยว กด apply ครับตรงนี้ object apply แล้วก็ rotation นะ แล้วก็เราค่อยหมุน หมุนแล้วก็ ปล่อยไว้เลย นะฮะก็จะได้ประมาณนี้ อ๋อต้องกดตัวนี้นะเป็น local ก็คือแบบหมุนตามแกนของมันนะฮะแล้วก็ RZ นะฮะ เนี่ยมันจะหมุนแบบเอียงนี่นะเวลาตั้งนี่ฮะ นี่ได้แล้ว ประมาณนี้ โอเคตัวนี้ก็กด S ซ่อนไว้ก่อนนะฮะตัวที่มันหมุนนะสมมติว่าเราเลือกที่ ชิ้นส่วนที่มันต้องการที่หมุนไปแล้วนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ยังไงนะผมก็เลยข้ามไปก่อนนะฮะน้องก็จัดการเองแล้วกันนะ นี่น่าจะหมุนขึ้นมาอย่างนี้นะ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็กดตัว A นะฮะเป็นการเลือกทั้งหมดนะฮะแล้วกดตัว M นะ กดตัว M แล้วก็ New Collection นะฮะก็พิมพ์ชื่อไปว่า body แล้วกันนี่เป็นตัวรถนะฮะ body โอเค นะฮะจากนั้นเราก็ปิดตาไปนะ ชิ้นส่วนที่เราซ่อนนะฮะเราเอาคืนกลับมาก็กด Ctrl H นะฮะ นี่ตัวนี้ก็เป็นล้อ เดี๋ยวเลือกล้อทั้งหมดแล้วก็ กดตัว M ไปเหมือนกันนะฮะ New Collection ก็ ล้อก็ View นะ โอเคเราก็ซ่อนไป ส่วนที่เหลือนะฮะก็กด A เลือกทั้งหมดได้แล้วก็กด M เหมือนเดิม อันนี้ชิ้นส่วนที่ขยับผมใช้คำว่า move แล้วกันนะฮะ ประมาณนี้เราก็ได้หลักๆ3อันนี้นะฮะ ก็มี body มีล้อแล้วก็มี move นะฮะชิ้นส่วนที่ขยับนะฮะ โอเค พอเราได้โมเดลนะฮะ วิธีเช็คโมเดลนะฮะโมเดลที่มันจะไม่ทะลุนะ ก็มาที่ตรงนี้เลย กดที่ Face นะฮะ Orientation อะไรสักอย่างนะ Origination นะฮะก็ ชิ้นส่วนที่เป็นสีแดงนะมันจะทะลุนะ ก็มันกลับเขาเรียกว่ากลับเฟสมันกลับด้านนะ อ่ะเรามาดูตัวนี้ อันนี้มองไม่ค่อยออก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะปิดก่อน โอเค ก็เปิดเช็คนะถ้าเป็นสีแดงนี่คือว่ามันกลับข้างนะ ถ้า Export ไปมันจะทะลุนะฮะ เราก็กดแท็บนะฮะเป็นการ เข้า Edit Mode นะครับแล้วก็มาที่ Mesh นะแล้วก็ Normal นะฮะ แล้วก็ทำการพลิกก็คือ Flip นะฮะ มันจะกลายเป็นสีน้ำเงินนะ ก็ทำทั้งหมดนะฮะ Mesh นะฮะแล้วก็ Normal Flip นะฮะ ก็จัดการให้หมดนะครับผม ชิ้นส่วนที่ มันต้องโชว์ด้านนอกนะฮะเราต้องเพิ่มความหนาให้มันนะฮะ มันก็จะไม่เป็นสีแดงแบบนี้นะอ่ะมาที่ตรงนี้นะ มาที่ประแจตรงนี้นะ modify นะฮะแล้วก็เพิ่มความหนาก็คือ solidity นะฮะ solidify นะฮะนี่ฮะพอเรากดไปก็ มันก็จะเป็นความหนาให้เรา ก็ตัวไหนที่เป็นสีแดงก็กดเข้าไปฮะ เดี๋ยว นี่ก็เหมือนกัน ถ้ามันทะลุนะ นี่ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ เอาเฉพาะตัวที่มันโชว์ในนอกรถนะฮะ ไม่ต้องไปเอาทั้งหมดก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวไฟล์มันจะ ใหญ่ไปนะ ตัวที่ว่ามันน่าจะ เห็นในตัวเกมนะ อันนี้ก็กลับข้างนะ กดแท็บ เมตรแล้วก็ฟิปเหมือนเดิมนะฮะ จะกลับทางให้เรา ตรงนี้ก็น่าจะถ้ามันแผ่นที่มันมองแค่ฝั่งเดียวนะ เดี๋ยวนะกด สแลปนะฮะ ดูว่าแผ่นนี้มันอยู่ตรงไหน นี่มันแดงสองอันเลย เดี๋ยวลองดู อ๋อ ทีนี้ก็ถ้ามันแบบเป็นไม่ติดกันแบบนี้สองแผ่นนะถ้า มันสลับข้างก็ดึงสามารถดึงเข้ามาแบบนี้ได้เลย นะฮะ ก็เริ่มปิดแล้วนะฮะ ตรงนี้สำคัญหลังคาก็เพิ่มความหนา นี่จะได้ไม่ทะลุนะ กระจังหน้านะ เดี๋ยวขอดูก่อน ลองเพิ่มไป ตามนี้ กล่องนี้มันเหมือนด้านหลังมันเปิดนะ เราก็ปิดไปได้นะ กดเส้น กดชิปเลือกเส้นทั้งหมดแล้วก็กด F ปิดไปเลย อ้าว ไม่ปิด อะไรวะ อ๋อ ติดเส้น อ๋อ ปิดแล้วแต่มันกลับข้างนะ ก็เราก็กลับให้มันนะ นี่เหมือนเส้นมันทับกันเยอะนะ น่าจะปั้นมาไม่ดีนะ เส้นทับกันเยอะนะ แบบนี้ เดี๋ยวเราสร้างกล่องใหม่เลยนะฮะ เลือก2แผ่นนี้กด Shift D กด P แยกชิ้นงานนะ ย้อนกลับไปก่อน <laughs> เดี๋ยวผมจะสร้างใหม่ไปเลยนะฮะ ตัวนี้มัน ไม่รู้สึกว่ามันไฟล์มันแตกเยอะไป ที่จริง ตัวนี้ก็เสริมให้นิดหน่อยนะฮะ ไม่เกี่ยวกับ การแปลงเท่าไหร่ เทคนิคเล็กน้อย ผมจะลบอันเก่าทิ้งไปเลย กดเซฟครับผม โอเค ก็ชิ้นส่วนที่เราได้ก็ประมาณนี้ นี่ก็กลับด้านนะฮะ เอ้ย อะไรวะ โอเค กด save นะฮะ Ctrl S นะ คีย์ลัดนะครับผม ก็กดออกจาก ตัวเช็คนะโมเดล โอเค แล้วก็ได้ชิ้นส่วนแยกประมาณนี้นะฮะ ก็มี origin ที่ต้องทำก็คือล้อนะ ล้อหลังนี่ติดกันได้เลยนะฮะ ก็กดเหมือนเดิมเลย เอามารวมกันเลยนะฮะ กด Shift แล้วก็ค้างไว้นะฮะ เลือกชิ้นงานแล้วกดจอยนะฮะ ล้อหลังติดกัน ล้อหน้าแยกนะฮะ แล้วก็มาสร้าง origin ให้ตัวล้อนะฮะ ถ้าเราไม่สร้างเนี่ยมันจะหมุนแบบเพี้ยนนะ คอยดูผมจะทดสอบให้ดูนะ กด R X นะฮะ มันก็จะหมุนแบบนี้นะ โอเค เราก็มาที่เลือกชิ้นงานนะฮะ กด Object นะ แล้วก็ Set Origin นะ เลือกอันนี้ตัวที่2นะ To Emoji นะ พอเราลองกด R X อยู่นะฮะ มันก็จะหมุนอย่างนี้นะฮะ อ่ะ ทำทุกอัน สลับล้อนะ ล้อหน้าเหมือนกันครับ อ๋อ ผิด โอเค กดเซฟครับ ก็ขั้นตอนการเตรียมโมเดลก็ประมาณนี้นะฮะ